อี้ไหลเค่อกลับมาจากการฟื้นคืนชีพและสอนเวทมนต์วิญญาณเป็นการส่วนตัวให้กับ Huo Yuhao และส่งเขาไปยังเครื่องบินวิญญาณในเนื้อเรื่องล่าสุด Huo Yuhao และเหอไซเทาได้เข้าร่วมการแข่งขันผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณใต้ดินที่จัดขึ้นโดยซีชุยลีเพื่อเข้าร่วมในหกอันดับแรกในการแข่งขัน Huo Yuhao ได้สร้างโล่นำทางวิญญาณแห่งการพิพากษาและการควบคุมระดับที่ห้ามันใช้เวลานานมากในการสร้างโล่เพียงอันเดียวแต่คู่ต่อสู้ได้เพิกเฉยต่อมันการเยาะเย้ยของคู่ต่อสู้ระบุอย่างตรงไปตรงมาว่า Huo Yuhao ถูกกำหนดให้แพ้แล้วตอนเริ่มต้นเกมการต่อสู้ผู้นำอาวุโสหลายคนของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็ปรากฏตัวในการแข่งขันเช่นกันในหมู่ของพวกเขาได้แก่ผู้นำของพันธมิตรชีชุยและรองผู้นำของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ Huo Yuhao กำลังจะเริ่มต้นแผนการของเขาในขณะนี้เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้อาวุโสของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ Huo Yuhao ได้เปิดใช้งานวิญญาณการต่อสู้ที่สามของเขาเปิดใช้งานวิญญาณผีสิงเทพธรรมะศักดิ์สิทธิ์ออร่าความมืดอันทรงพลังปรากฏขึ้นและมันดึงดูดทุกคนที่อยู่ในปัจจุบันพวกเขาทั้งหมดต่างหวาดกลัวและดึงดูดความสนใจของรองผู้นำเฟิ่งหลิงได้สำเร็จหลังจากการต่อสู้กับเมิร์กเริ่มขึ้น Huo Yuhao ก็เปิดใช้งานเวทมนต์วิญญาณโดยตรงหลังจากเข้าไปในประตูแห่งความตายแล้วก็มีวิญญาณที่ทรงพลังสองตัวถูกเรียกออกมาจากข้างในจะเห็นได้ว่ามีกองทหารวิญญาณนับพันอยู่ในประตูแห่งวิญญาณนี้ฉากนั้นน่าตกตะลึงมากผู้นำของพันธมิตรชีชุยต่างประหลาดใจที่จิตวิญญาณการต่อสู้ของ Huo Yuhao มีพลังมากจนเกินกว่าเขาเราจินตนาการว่าวิญญาณที่ทรงพลังทั้งสองที่ถูก Huo Yuhao เรียกมาเอาชนะเมิร์กโดยตรงจนกระทั่งเขาอาเจียนเป็นเลือดและไม่มีพลังที่จะต่อสู้กับและเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมรับความพ่ายแพ้โดยไม่คาดคิดหลังจากที่เมิร์กยอมจำนนเขาก็ลอบโจมตี Huo Yuhao โดยตรงและเกือบจะถูก Huo Yuhao สังหารในทันทีโชคดีที่อาจารย์ของเขาเข้ามาช่วยได้ทันเวลาจากนั้นอาจารย์ของเมิร์กได้มอบมีดแกะสลักให้กับ Huo Yuhao และ Huo Yuhao ได้มอบมีดแกะสลักให้กับเหอไซเทาต่อไป Huo Yuhao ในช่วงพักเขามีความฝันที่นำ Huo Yuhao เข้าสู่โลกมหัศจรรย์โดยตรงมันมากเกินไปดวงอาทิตย์กลายเป็นสีดำและมีวิญญาณจำนวนนับไม่ถ้วนเดินอยู่ข้างๆนี่คือเดมิดเพนของวิญญาณที่สร้างโดยอาจารย์ของเขาอาจารย์ของเขาอี้ไหลเคอร์ยังมีชีวิตอยู่ Huo Yuhao ได้หลั่งน้ำตาด้วยความตื่นเต้นจากนั้น Huo Yuhao ก็รู้ว่าตอนที่เขาอยู่ในสำนักห้าวเทียน อี้ไหลเคอร์ได้เผาเศษจิตสำนึกของเขาและควรจะหายไปจากโลกนี้โดยสิ้นเชิงแต่เขาได้รับการช่วยเหลือโดยผู้มีอำนาจสูงสุดจากดินแดนเทพผู้รักษาจิตสำนึกของอี้ไหลเคอร์ไว้ทำให้การฟื้นคืนชีพของอี้ไหลเคอร์สำเร็จทำให้เขามีโอกาสสอน Huo Yuhao ถึงความหมายที่แท้จริงของเวทมนต์วิญญาณในขณะนี้อี้ไหลเคอร์ที่ฟื้นคืนชีพได้มาถึงสถานที่ที่เขาสร้างขึ้นในเดมิดเพนของวิญญาณของเขาเขาได้ส่งต่อเวทมนต์วิญญาณซึ่งเป็นหนึ่งในสามมรดกของเขาให้กับ Huo Yuhao เขายังมอบเดมิดเพนของวิญญาณที่เขาสร้างขึ้นให้กับ Huo Yuhao Huo Yuhao รู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้พบอาจารย์ของเขาอีกครั้งและหากอาจารย์ของเขาไม่ได้ทำสิ่งนี้แม้ว่า Huo Yuhao ตายเขาจะไม่รู้สึกผิดอีกต่อไปด้วยเหตุนี้เขาบอกว่าเขาต้องสานต่อเวทมนต์วิญญาณต่อไป ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ